นะครับคุณผู้ชมฮะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะกับพี่ไพรวัลย์ พันแสนล้านนะครับอ่าเดี๋ยวจะถามพี่อ้าวหายไปไหนแล้วมั้ง
ด้านนี้
เออเหรอ
โอ้โหนะ ได้อีกทีเดียวนะคะ เอาในเบรกนี้ของเราเดี๋ยวย้ำ เอส เอ็ม เอส กันอีกรอบนึงแล้วกันค่ะสี่แปดตองหนึ่งสองห้าส่งด่วนๆส่งเข้ามาได้
ฮะ เมื่อกี้ตกใจเลยอ่ะ
นะคะ ตกใจอะไร
พอหันไปอ่ะหายหายไปไหน
หายไม่มีใครสักคนเลยใช่ไหม
ที่ไหนได้หันผิดด้าน
นั่นแหละนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะ
ว่าเล่นอะไรอยู่ <laughs> รับมุกไม่ทัน
ไม่ต้องแต่ตกใจพี่ฮะ
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติของรายการของเราอยู่แล้วนะ
อ๋อ
นะคะอ่ะเรามาคุยกันต่อกับพี่ไพรวัลย์ดีกว่าถึงเรื่องราวของดนตรีบ้างในอัลบั้มชุดนี้
ครับ ครับผม อ่า
ครับ
เป็นแนวไหนคะพี่
ก็เป็นแนวหมอลำนะครับหมอลำแล้วก็ลูกทุ่ง
ฮะ
ก็เหมือนเหมือนทั่วๆไปตามตลาดทั่วๆไปครับผม
ครับ
อืม
ไม่ไม่เปลี่ยนเป็นพยาบาลลำบ้างเหรอเอาแต่หมอเลยนะ
<laughs> แล้วแล้วผมจะไปยังไงเนี่ย
แต่ก็เป็นตำรวจลำเลยนะ
อ่า
เออ ยังมีหนึ่งเพลงที่ยังไม่ได้ถามพี่เขาเ
ค่ะ
ครับ
พราะว่าพี่เขาตั้งชื่อเพลงตรงกับชื่อเลยซิ่งไพวันวอนแฟน
ครับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแนวสนุกสนุกหมอลำหมอลำเลยแหละครับ
ครับ
อืม
อืม
ผม
ฟ้อนได้
โดยผมผมลำเองครับ <laughs> ครับ
อื ม
อ๋ออืม
เป็นเพลงแนวเนื้อหาแบบอ้อนอ่าแล้วก็ให้
อ่า
ร่วมสนุกไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่าเป็นประมาณว่า
เงาสลาแล้วก็ลำซิ่งเลยครับ
อ่า
โอ้มันเลยนะ
หน้าฮานมันมากเพลงนี้
เซิร์งกันได้เลยทีเดียว
ครับเต้นกันไง
นี่
นี่
ง่องเลย
<laughs> หงายง่องเลย
ไงง่องเลย
ใครที่จะมีงานแต่งงานบวชอะไรก็เปิดได้
ใช่
อ่า
เออเซิร์งกันได้
ครับผม
อืม
นะคะอ่ะในดนตรีเป็นแนวแบบว่าสไตล์ที่พี่ถนัดเลยใช่ไหมคะเป็นแนวหมอลำลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
ครับ ครับผม
อืม
อืมนะ
แล้วถามนิดนึงฮะอย่างเออ
ครับ
แนวหมอลำเนี่ยพี่มีการไปเรียนไปอะไรมาไหมครับการแต่งเพลง
ก็จะเหมือนกับเราเราฟัง
ฮะ
ฟังฟังแล้วเราก็ รู้ว่ามันจะไปแบบนี้แบบนี้เนี่ยเราก็เราก็จะอาจจะบิดออกจากของเก่านิดนึงกลัวว่าจะไปทับลายเขาเราก็
อืม
จะฉีกไปนิดนึง
อื
นะครับ
ม
เพื่อไม่ให้ไปทับลายเขาอะไรเงี้ย
ฮะ
อืมนะพูดถึงการแต่งเพลงบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
เออ
แต่งเพลงเยอะมากๆนะเป็นคนชอบแต่งเพลงมาตั้งแต่ตอนไหนคะพี่
สิบเพลง
โอ้ก็แต่งแต่งมานานแล้วครับตั้งแต่อืม เขาเทปก็เขียนเขียนมาเรื่อยๆเขียนอืมได้มั่งไม่ได้มั่งก็เขียนทิ้งมั่งเขียน
อืม
อืม
เก็บเก็บไว้มั่งอะไรดีก็เก็บไว้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็เคยแต่งประกวด
อ๋อมีแต่งประกวดด้วย
อ่าได้ รางวัลที่สามที่กรมประชาสัมพันธ์
ครับผม
อะไรจำไม่ได้แล้วว่าปีไหน
ครับผม
อืม
อืมต้องบอกฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ครับผม
อ่า
นะคะแรงบันดาลใจดีกว่าในการแต่งเพลงแต่ละเพลงมีทั้งเพลงสนุกมีทั้งเพลงอกหักอะไรอย่างนี้นะพี่เอาเอาแก๊สมาจากไหนมาจากไหนแบบว่าอุ้ย
เออ ครับผม
ก็ส่วนมากบางทีก็จะเป็นในในช่วงของเหตุการณ์
แต่งได้ดีขนาดนี้
อ่า
นะครับอย่างสมมติว่าโลกแตกช่วงนั้นก็โอ้คนพูดถึงโลกแตกโลกแตกเราก็เขียนเพลงนี้เราน่าจะเขียนเพลงอ่าอย่างเงี้ยอ
อืม
อ่า
ย่างช่วงน้ำท่วม
อ่า
ค่ะ
น้ำท่วมเราจะเขียนเพลงเหมือนเนาะเอาเป็นกำลังใจให้เด้อ
อ่า
เราก็เขียนเป็นกำลังใจให้เด้ออะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
อืมนะคะก็ดูตามกระแส
อ่า
ตามยุคตามสมัย
ครับ ครับ
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีความสามารถนะ
มันก็แปลกเหมือนกันนะคนเรา
ทำไมคะ
น้ำท่วมก็บ่น
อืม
น้ำไม่มีก็ว่าแห้งแล้งกันเนี่ย
อืมคือมันไม่พอดีไงท่วมท่วมเยอะเกิน <laughs> แห้งก็แห้งขอดเลยนะคะ
เออเพราะว่าตอนนี้อีสานบ้านบ้านแถวแถวบ้านเราเนี่ยก็แห้งแล้งกันเยอะขาดแคลนน้ำไม่มีน้ำใช้
เออ ครับ ครับ
พอน้ำท่วมก็บ่นโอ้ยไรนาไม่เหลือเลย
อืม ไปหมดเลยนะเดือดร้อนกันเป็นทิวแถว
อ่า หาความพอดีไม่มีเนี่ย
เออนะครับผม
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงแรกที่พี่ที่พี่ปล่อยออกไป ที่หลายคนรู้จักดีกว่า
ก็เป็นเพลงสมมติว่าโลกแตกนะครับที่ที่ที่ปล่อยออกไปแล้วก็อ่าแล้วก็มี
เออ
อ่าเริ่มแรกก็จริงๆก็เป็นผู้ช่วยตัวเองอ่าผู้ช่วยตัวเองเพลงหนึ่งละที่ที่ที่ปล่อยไปบางทีเราส่งไปตามคลื่นวิทยุบางทีเราส่งไปทั้งแผ่น
อืม
ครับ
ก็บางทีบางทีเขาก็บอกว่าอ่าเพลงผู้ช่วยตัวเองเขาเปิดอยู่อะไรประมาณเนี้ยบางคนก็บอกอ่าเพลงสมมติว่าโลกแตกเปิดอยู่อะไรประมาณเนี้ยที่เราโทรไปเช็คบางทีมันก็จะไป
อ่าฮะ ฮะ ไป
พร้อมกัน
ไปพร้อมกัน
ครับ
นะฮะแต่จริงๆนะคุณผู้ชมครับแนะนำถ้าจะเปิดให้ฟัง อ่าบางคนบอกฟังหมอลำไม่รู้เรื่อง นะฮะ
ครับ
แนะนำให้เปิดทีละเพลงฮะอย่าไปเปิดสองเพลงพร้อมกันเพราะมันจะฟังไม่รู้เรื่องครับ
<laughs> ใช่
ขอบคุณมาก อันนี้ช่วยแล้วใช่ไหม
<laughs> เชื่อแล้ว
ช่วยแล้วนะคะไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
เอ่อ
อ้าวหรือไม่จริงไม่เชื่อเราไปเปิดได้นะ
ใช
เออ่เนาะถ้าเปิด
ถ้าเปิดสองเพลงพร้อมกันให้ฟังไม่รู้เรื่อง
ถ้าเปิดเพลงเดียวก็ฟังรู้เรื่อง
อ่า
รู้เรื่อง
อืมนะคะอ้อเชื่อว่าจะต้องถูกใจคอเพลงอีสานเออ
ใช่
เออ
แฟนๆค่ะที่เป็นแบบว่าเออชาวอีสานมาทำงานที่กรุงเทพอะไรอย่างนี้
เออก็เยอะนะครับ
ครับ
เออค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะมาพูดถึงเอ่อในเรื่องราวส่วนตัวบ้างดีกว่านะคะ
ผม อ่า ครับครับ
ครับ
บุคลิกส่วนตัวพี่เป็นคนประมาณไหนเอ่ย
ก็เป็นคน นิ่งๆเงียบๆอ่าก็คุยเฮฮาบ้าง
อ่า ครับ
อ่าตามแต่สถานการณ์นะครับอ่า
ครับผมอื ม
ก็
อืม
เรื่อยๆ
เคยแล้วการที่พี่พลิกตัวเองเนี่ยมาเป็นศิลปินอันนี้เป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าครับ
อืม
ใช่
อืม
ก็ก็คือแต่ก่อนพ่อก็ชอบร้องชอบรำอะนะแต่พ่อก็ไม่ได้เป็นศิลปินเป็นทำตรงนี้หรอกแต่ว่าพ่อเนี่ยชอบชอบร้องชอบรำเราก็เราก็จำเห็นพ่อรำพ่อร้องเล่นอ่า
ฮะ ฮะ ครับผม
เราก็จำแล้วเราก็พอจะ ก็คือเราก็ชอบอ่าอ่าเราก็เลยเออก็เขียนได้ก็เลยมาหัดเขียนมาอะไรเงี้ยเออก็ก็เขียนได้แล้วก็ให้คนนู้นคนนู้นดีนี่ดู
ครับ ครับ
อ่าว่าเออมีแววตรงนี้เราก็เลยมาเริ่มมาเขียนจริงๆจังๆอย่างเงี้ย
อ่า ครับอื
อืม
ม
ครับ
นะคะต้องบอกเลยว่าชอบเรื่องของการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วศิลปินที่พี่ชื่นชอบล่ะมีใครบ้าง
อ่า
ก็จะมีอาจารย์ศิลปพลมร
อ่
อ่
คำอะไรพวกเนี้
า
า
ยครับแล้วใหม่ๆก็จะเป็นไผ่พงศธรอะไรเงี้ย
ครับผม
อืมก็เป็น
ไม้พิรมพร
อืม
สไตล์อีสานหมอลำ
อะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
เลยอืมเข้ากับตัวเอง
เพราะว่าถ้าเป็นแบบ อาจารย์เฉลิมพลมาลคำนี่น่าจะเป็นเป็นอาจารย์แต่งเพลงหมอลำนี่
เป็นครูเพลงด้วย
ครับ
แนวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้
ใช่
ใช่ถูกต้องนะทั้ง
นะครับผม
เราก็อยากจะเป็นแบบท่านแบบว่าอ่าร้องเองแต่งเองอะไรเงี้ยอ่าครับผม
ครับผม
อื นะคะต้องบอกว่าชุดนี้นี่ทุ่มเทมากๆเพราะว่าทำเองแต่งเองทุกอย่างลงทุนเอง
นะฮะ อ่า
ใช่ลงทุนเองด้วย
เลย
ครับผมนะ
ครับ
อืม
ฮะอยากอยากจะให้สนับสนุนนะฮะเพราะ
ใช
ครับ
่
ว่าอย่างน้อยเนี่ยอีสานคนอีสานบ้านเฮากับกับมาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพก็อยากให้สนับสนุนคนบ้านเฮานะครับเนาะว่าผมนี่พูดได้ยังไงไม่รู้เผลอปากเลย
พูดเหมือนเลยนะพี่โก้
อ่ะสำเนียงนี่โอ้โหนะ
อ่าเหมือนเหมือน
พูดเหมือนเลยทีเดียว
เหมือนเลยเหรอ
เออเหมือนมาก
พี่ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
เอาจริงเหรอ
อ่า
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่อยากจะฝากเอาไว้ด้วยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเดินสาย
ครับ อ่า อ่า
ครับเดินสายโปรโมท
โปรโมท
ครับ
ครับผม
ตัวเองในวิทยุต่างๆด้วย
ผม
ใช่ครับ
อ่า
อืม
แล้วคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ก็สามารถที่ส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่ไพรวัลย์พันแสนล้านได้นะครับ
ค่ะ ใช่
ครับ
ทางสี่แปดตองหนึ่งสองห้านะครับ สี่แปดตองหนึ่งสองห้าเอาละช่วงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราก็ยังอยู่กับพี่ไพรวัลย์พันแสนล้านนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านี้เจาะลึกเลย
ใช่ ค่ะ อืม ต่อลึกเลยช่วงหน้าเบรกสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อ่าเอาแบบว่า ใช่เข้มข้นแน่นอนครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่าคุณพลาดคุณจะไม่ได้ชมครับ
เข้มข้นแน่นอน
ครับ
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยคุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
สมมุติว่าโลกสิแตก อันดับแรกน้องสิเฮ็ดหยัง หากขอพรได้สักอย่าง แล้วอีหยังที่น้องสิขอ นาทีชีวิตเหลือน้อยสิ่งที่คอยบ่อาจทนรอ คิดออกบอกอ้ายได้บ่ สิ่งที่ขอให้สมดังหวัง
อ๋อนี่เพลงนี้เลย
ครับ
สมมุติว่าโลกแตก
สมมติว่าโลกจะแตกอันดับแรกน้องสิเฮ็ดอีหยัง
อืม
มันก็เป็นเรื่องของข่อย
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
อันนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่แล้วเหรอ
ใช่ใช่คนละเพลงแล้วนะคะเอาล่ะกลับมาสู่เบรกสุดท้ายของเรานะคะ
ครับผม
เอสเอ็ม เอส ยังคงส่งได้อย่างต่อเนื่องสำหรับเบอร์นี้เลย สี่แปดหนึ่งสองห้าค่ะ
อ่า
นะคะ
ครับ
แต่ถ้าใครอยากดาวน์โหลดของเพลงพี่เขานี่ดาวน์โหลดได้ไหม
ใช
ที่ไหน
่
ครับ
เอ่ย
ที่ดอกจันสี่เก้าหกแปดสี่เก้านะครับรหัสศิลปินนะครับเก้าแปดศูนย์นะครับ
ครับผมอ่
ถูกต้องค่ะก็
อ่า
า
เป็นกำลังใจดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ
ดาวน์โหลดกันได้เลยนะเดี๋ยวเอาเหรอ
ดาวน์โหลดอ่า เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่านะคะใน
ครับผม
ครับ
พี่เอ่อทำงานเพลงชุดนี้นี่มีท้อมีเหนื่อยบ้างไหมคะ
อืม
เพราะทำเองทุกอย่างเลย
อืม ก็ก็มีบ้างครับ
ฮะ
อ่าก็เรื่องกระตุ้งกระตัง
เออ
<laughs> หลายอย่าง อ่าเพราะบางทีมันมันต้อง
อืม
หามานะครับอืมก็แต่อ่ะ
ครับผม
เพื่อให้งานมันออกได้ก็คือเราเราคิดว่าอืมถ้าเราทำได้เราต้องทำ
ครับผม
นะครับเราฝันเราก็ต้องทำ
อ่า
ครับอืมถ้าไม่ทำก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ทำ
ครับผม
อ่าถูกต้อง
ครับอืมเมื่อเราคิดว่าอยากเราทำได้เราก็ต้องทำอันนี้คือก้าวแรกอย่างนี้ครับผม
อ่า ครับผม
อืม
คนเราเนี่ยนะฮะถ้าจะมีประสบความสำเร็จอย่างที่พี่เขาบอกว่าต้องมีก้าวแรกเสมอ
ถูกต้อง
ครับ
นะฮะแต่ก้าวแต่ทุกย่างก้าวนี่นะฮะสำคัญแน่นอน
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ละคนเนี่ยนะครับอาจจะย่างหลายก้าวเหมือนกันกว่าจะประสบความสำเร็จ
ใช
ครับ
บางคน่ก้าวเดียวก็ประสบความสำเร็จแล้วแต่ทุกย่างก้าวนี่ความสำคัญแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
สำคัญแน่นอน
ถูกต้องนะคะเพราะว่าหนทางแต่ละคนที่จะเดินเข้าไปสู่ฝันเนี่ยบางคนก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกอาจจะ
ใช
ฮะ
มีอุปสรรค่มีขวากหนาม
ใช
อ่า
มีอะไรเยอะแยะมากมายที่เราต้องแบบ
่
บางที
ฝ่าฟัน
ชีวิตคนเราอย่างที่น้องอ้อนบอกไม่ได้โรยไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบอาจจะเป็นดอกดาวเรืองบานนิ้วโรยก็ได้เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
<laughs>
ใช่นี่
ครับ
ครับ
จะเป็นดอกงิ้วนะ
เอ้าพูดไปพูดมาเหมือนจะมีสาระนะเราสองคน
เออจะมีสาระนะพี่โก้เนี่ยนะ มาคุยมาคุยกันต่อแล้วกัน
อ่า
อ่านะครับ
ครับ
นะคะ
ผม
ในอนาคตดีกว่านะคะเอ่อ
อ่า
ครับ
มีอะไรที่พี่อยากจะทำอีกไหมคะนอกเหนือจากการเป็นนักร้องที่เป็นความฝันของเราแล้ว
เออ
ก็ คิดไว้นะครับก็อยากจะกลับไปทำเกษตร
อ่า
อยากกลับไปทำเกษตรกรรมก็
อืมเกษตรกรรม
อ่า
คือเหมือนกับปลูกนู่นปลูกนี่ไว้ที่บ้านแล้วก็
ครับ
อันอันนั้นคือคือหลังหลังจากที่เรา อ่าวัยเกษียณ
อ๋อเป็นวัยเกษียณแล้วนั่นคือชีวิตบั้นปลาย
<laughs> ในในลักษณะนั้นก็คืออยากอยากอยากกลับไปอยู่บ้านบ้านนอกเรา
ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
อ่าแบบนั้นครับผมปลูกนู่นปลูก
เออ
อืม
นี่ไว้ทิ้งไว้ก็ให้วันหนึ่งมันออกดอกผลแล้วเราก็กลับไป
ครับผม เหมือนกันนะ
อ่า
ตอนนี้ผมก็ปลูกอยู่นะ
ปลูกอะไรคะ
ปลูกนี่ฮะ
ออกดอกเต็มไปหมดเลย
ออกดอกบานมาทายแล้วตอนนี้ไถไม่ทันครับเก็บเกี่ยวไม่ทันใครมาช่วยผมที
โอ้
รับจ้างใช่ไหม
อย่างนี้อันตรายครับอ่า
อันตรายมากๆนะคะอ่ะพูดถึงเพลงชุดนี้นี่อ่ากระแสตอบรับดีกว่าพี่
ครับ
เออ
อืม
ก็เริ่มมีเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ตามคลื่นวิทยุที่เราปล่อยไปโน่นนี่ก็เริ่มมีคนขอคน
ฮะ ครับผม ครับ
อ่าเขาเขาก็อ่ามีคนขอแล้วอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็ดีใจครับที่ที่ได้รับการตอบรับนะครับเราทำไปเออเมื่อมีคนขอมีอะไรเราก็หายเหนื่อย
ครับผม ครับ ฮะ
นะครับหลังจากที่เราเริ่มว่าโอ้
ค่ะ
ไม่รู้จะดันตัวเองไปแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
อื ม
ก็ขอบคุณทางอ่ารายการวิทยุโทรทัศน์ทั่วไปนะครับที่ที่เป็นกำลังใจให้นะครับให้ให้เราได้นำเสนอผลงานนะครับ
ครับผม อ่า ครับผมยอดดาวน์โหลด
ก็ขอบคุณมากๆครับผม
ตอนนี้นะฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะเพลงของพี่เขานะทุกเพลงเลย
ใช
ครับ
นะฮะเน้น่ย้ำอีกสักครั้งดอกจันสี่เก้าหกแปดสี่เก้านะครับรหัสศิลปินเก้าแปดศูนย์นะครับเน้นย้ำเลย
ใช่ขึ้นอยู่ตรงหน้านี่แหละนะคะอ่ะ
ใช่นะช่วยสนับสนุนให้กับพี่เขานะฮะแล้ว
ครับ
นะคะ
คาดหวังอัลบั้มนี้มากน้อยแค่ไหนครับพี่ไพวันครับ
อืมก็อยากให้คนรู้จัก
อ่า
นะครับก็คือ รับรองว่าไม่มีแค่ชุดนี้แน่นอนครับรับรองว่าต้องมีชุดต่อไป
ครับผม อ่า
ครับ
เพราะว่าพี่เขาก็บอกแล้วคนเราเนี่ยเมื่อในมีย่างก้าวแรกเราก็ต้องมีย่างที่สอง
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับผม
นะฮะก้าวที่สอง
ก็จนกว่าว่ามันจะประสบความสำเร็จดังที่เราคิดไว้นะครับผม
ครับ โอ้โหนี่เลยคำคมนี้เลยครับ
ครับผม
ความพยายามอยู่ที่นั่นความสำเร็จอยู่ที่ไหนครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เหรอ
ไปให้มันสุดขุดให้มันถึงนะครับผม
อ๋อให้
เออ
อ่า
มันสุดๆให้มันถึงเลยเต็มที่กับชีวิต
อ่าไปให้มันสุดขุดให้มันถึง
อ่า อ่าไปให้สุด
อ่าอย่าเพิ่งถอยอ่า
อ่า
อื
ครับ
นี่แหละครับผมในคน
ม
ถ้าไม่ดังก็อย่าเพิ่งท้อ
เรา ครับ
อ่าก็ก็ต้องรอก่อนแล้วก็ค่อยๆตะเกียกตะกายไป
อ่า ครับผม
ค่ะนะคะปัจจุบันนี้อ้อนเชื่อนะคะว่าจะมีศิลปินนะนักร้องน้องใหม่เยอะ
อ่าครับผม
ครับ
ที่อยากจะมีความฝันเดียวกันกับพี่ไพรวัลย์อยากให้พี่ไพรวัลย์อยากให้กำลังใจใครที่แบบว่าอยากจะมีผลงานเป็นของตัวเองบ้าง
นี่ ครับผม ครับผมมีความฝันเหมือนพี่ไพวันแต่เขายังเอ้ยยังกลัวกลัวกล้าๆอยู่อะไรแบบนี้
อืม
ครับก็อย่างวงการนี้มันก็ จะว่าลำบากก็ลำบากนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจหรือว่าเรามีความฝัน
อ่า
ถ้าเราไม่ทำวันนี้เราจะทำเมื่อไหร่
ครับผม
นะครับเดี๋ยวโลกมันจะแตกก่อน <laughs> ใช่
เออ
เออ
ไหมครับอ่าเมื่อเรามีความฝันเราอยากทำอะไรก็ทำทำให้ชีวิตของ
นะคะ
ครับผม
เราอ่าอย่างน้อยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอันนี้อันอันนี้
อย่างน้อยเราก็ได้ทำ
ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือเราประสบความสำเร็จแล้วล่ะคือเราได้ทำอัลบั้มให้ตัวเองละ
ครับ
ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืม
อืม
นี่คือความคิดของผม
อ่า
ก็คือเราทำแบบว่าสุดๆเต็มที่แล้ว
<laughs> ครับผม
บางคนบอกอุ้ยอยากจะเป็นศิลปินแต่เงินไม่มีก็ต้องหาสิครับ
ครับ ใช่ ใช่
ให้กำลังใจดีมากนะพี่โก้นะคะก็เก็บเกี่ยว
ครับ
อ่า
ประสบการณ์กันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้
ครับผม
ใช
นะคะอ่ะมาถึงช่วง่ท้ายเดี๋ยวให้พี่ไพรวัลย์นะคะ
ฝากผลงาน
ฝากผลงานดีกว่า
ครับก็ ฝากผลงานด้วยนะครับอัลบั้มชุดนี้เจ็บนี้พี่ทนได้นะครับก็เรียกว่าตั้งใจทุ่มเท
ครับผม ฮะ ครับผม
นะครับสุดๆแล้วครับ
ครับผม
<laughs> กับความทุ่มเทตรงนี้นะครับรับรองว่าถ้าถ้า อัลบั้มชุดนี้อ่าไปได้ดีอย่างที่เราคิดและคาดหวังมันก็ต้องมีอัลบั้มต่อไป
ครับผม
นะครับยังไงก็ขอฝาก อ่าเทปของแท้นะครับทั่วๆไปนะครับเพื่อให้ศิลปินของเราเนี่ยได้มีกำลังใจนะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่าศิลปินของเรามีเยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็ไปไม่ถึงความฝันหรือบางคนดังแล้วก็โดนก๊อปโดนอ่าเนี่ยเข้าไปแบบ
ใช่ ฮะ
ทำให้เราไม่มีกำลังใจที่จะทำนะครับผม
เออ
อืมถูกต้องสิ่งสำคัญมากๆ
อืมอันนี้สำคัญมากครับผม
ครับผม
เลย
ใช่ถ้าเราขายได้เราก็มีทุนที่จะต่อยอดขึ้นไปนะครับ
เพราะ ฮะ เพราะว่าตอนนี้เทปแมนยูเต็มกันตลาดเลย
ใช่
เทปผี
อ๋อเหรอ
ยังไงก็ขอฝากไว้
ค่
ครับผม
แล้วกันนะครับผมไพวันพันแสนล้านนะ
ะนะคะ
ฮะ
ครับ
ค่ะนะ
ถ้ามีคนที่ชมรายการของเราอยู่แล้วอยากจะติดต่อพี่เนี่ย
อ่า
อ่าไปแสดงโชว์
ไปงานแสดงโชว์ติดต่อได้ที่ไหนเอ่ย
ได้ครับติดต่อที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เป็นเบอร์ใหม่อยู่ยังยังยังไม่ค่อยคล่องนะครับอ่าอีกทีนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก เจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นด้านล่างให้นะ
ครับ อ่าครับผมก็
อ่าครับ
อืม
โทรไปได้นะครับ
นะคะ
ครับผม
อ่า
เอาล่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเวลาของเราหมดเกลี้ยงก็เดี๋ยวพี่เขาจะมีเพลงหนึ่งเพลงทิ้งท้ายพี่เลือกเพลงอะไรไว้คะ
อ่า ใช่
อ่าเดี๋ยวก็จะเป็น อ่าซิ่งไพวันวัดแฟนแล้วกันครับ
ครับผม
ซิ่งไพรวันวันแฟนนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ
ดังต่อไปนี้เลยนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ไพรวันนะคะพันแสนล้านมากๆที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมาก
อ่า ครับผม
ครับขอบคุณ
นะคะ
ครับผมเอาเป็นว่าคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
ตอนนี้เราสามคนมาแว้นกันเลยดีกว่าครับ
โอเค
ครับซิ่งไพวันวัดแฟนนะครับ
ครับผม
อ่า
เงาระบักกีนี่
โอละนอ ย่อสองเมื่อประนมไหวแฟนหญิงชาย นั่นทั่วทิน เสียงที่ท่านได้ยิน คือไพวันพันแสนล้านสีผ้ามัน นอผ้ามวน มีแต่สุขล้วนๆมาให้ผู้ฟัง อย่าสิยังขนังอยู่บ่ไหว ลุกขึ้นมาไว้ไว้ ให้ยาวกัน เด้อบาดนี้ เอา จงยาวสลา อ้าวฮานี่ก็ขอบคุณได้ละมันพี่น้องมาเบิ่งมามองมาเต็มมามวนมามวนมามวนมาซอยซอยซอยเชียอาเจอาเฮียพ่อลูกแม่ป่าคุณยายคุณตาเอาอาหน้าเบาหน้าเบาหน้าเบาให้หมู่เฮานี่ละมันดังต้องเป็นพี่เป็นน้องให้ไปอยู่ในใจมีงานยำได้เอิ้นทุกเมื่อทุกเมื่อทุกเมื่อทั้งบ้านเหนือหรือว่าบ้านใต้งานขึ้นบ้านไม่งานบวชงานแต่งจ้างบ่แพงหลักพันหลักหมื่นเนี่ยจะเบิดขึ้นมวนกันลืมแจ้งลืมแจ้งลืมแจ้งไปแสดงอยู่บ่องหันไปแสดงอยู่บ่องนี้ให้น้องให้พี่จำซื้อไว้แน่จำไว้แน่จำไว้แน่ให้วันพันแสนล้านให้วันพันแสนล้านก็มันก็ซึมก็มวนในคนทนอยู่หน้าเวทีพระพี่พาน้องละมาติดดอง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  ดอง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 มาลำมาลองรับรองความมันรับประกันว่าถึงขันเรื่องความมันนั่งกันบ่ได้
ชีวิตบ่ร่ำบ่รวยเป็นแค่ผู้ช่วยเรื่อยมาชีวิตของการลำเค็ญนั้นคงสิเป็นน้ำวาสนาชีวิตข้าราชการไม่ยศมีขันน้ำเขาซ้ำนี่ละยังมีหอดพันรยาชีวิตผ่านมาก็เป็นผู้ช่วยตัวเองก็มีสาวมาสนใจเป็นดอกสักใหญ่อกใจเสียงเสียงชีวิตอยู่เดียวเดียวโดดอยู่กับความโสดสุดแสนวังเวงกลายเป็นนักผู้ช่วยตัวเองชีวิตมันต้องช่วยตัวเองแบบเซ็งกันหน่อยเรื่อยมา พอลุงแม่ป้ากันมีหยังมาปรึกษาผู้สวยเรื่องหัวกล้วยเป็ดไก่ของท่านผู้ใหญ่บ้านมอมมาหรือกันทามีปัญหาอันใดหรือกันทามีปัญหาอันใดผู้ช่วยสิไปปรึกษาหาแกดูแลท่านยังต้องการผู้สวยผู้อำนวยช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ที่ท่านจะถือแต่สู่มือคือทางผู้สวยแต่สู่มือคือทางผู้สวยอยากมีแฟนสวยสวยตัวเองมาท่านใด ผู้สวยหรือว่าผู้สวยมาโปรดตัวจอยยังต้องซอยตัวเองบางมือเมื่อยอ่อนนอนพื้นยังบ่มีเมียยังต้องซอยตัวเองตักน้ำหุงเขาสักผ้ากับเขากับป่ามันต้องซอยตัวเองคันทามีเมียกับเขาก็คงเสียเบาเรื่องซอยตัวเอง ซอยตัวเองเมื่อเมื่อยเด้ มีอยู่บ่อนสาวได้น้อยใจอกผู้สวยย้อนบ่รวยสวยตัวเองสู้มือคือเรื่องเวียงงานบ่ขี้คานงานบ้านงานหลวงบ่ขี้คานงานบ้านงานหลวงสาวได้สนใจก็ไปช่วยงานกันน้องบ่ขัดข้องเกรงใจสู่สวยแม่คนสวยสวยตัวเองบ่เจ้าทางบ้านผ่านมาหรือกันทามีปัญหาคือกันหรือกันทามีปัญหาคือกันเฮามาเชื่อมกันพันไปช่วยกันเสด้อน้องซอยกันเสด้อน้องเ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 สด้อ ผู้สวยหรือว่าผู้ซอยมาโปรดตัวจอยยังต้องซอยตัวเองบางมือเมื่อยอ่อนนอนดียังบ่มีเมียยังต้องซอยตัวเองตักน้ำหุงข้าวซักผ้ากับเขากับป่ามันต้องซอยตัวเองคันทามีเมียกับเขาก็คงเสียเบาเรื่องซอยตัวเอง มีอยู่บ่มีสาวเรน้อยใจอกผู้สวยย้อนบ่รวยสวยตัวเองสู้มือคือเรื่องเวียกงานบ่ขี้คานงานบ้านงานหลวงบ่ขี้คานงานบ้านงานหลวงสาวได้สนใจควงไปสวยงานกันน้องบ่ขัดข้องเกรงใจสิสวยแม่คนสวยสวยตัวเองบ่เจ้าทางบ้านผ่านมาหรือกันทามีปัญหาคือกันหรือกันทามีปัญหาคือกันเฮามาเชื่อมกันพันไปช่วยกันเสด้อน้องซอยกันเสด้อน้องเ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 สด้อ ซอยตัวเองเสมอโอ้ยเมื่อยเด้อ มีบ่ ผู้สิมาซอยน้อง
น้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อย ใครได้ลองก็ต้องชอบ
อืม นั่นไง แม่ก็ชอบ พ่อก็ชอบ อุ้ยโอ้ยมากันทั้งหมู่บ้านเลย เย้ยเกือบหมดตู้อีตัวแสบน้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์ม อร่อยติดใจต้องมีไว้ติดตู้